อ่า เห็นไหมมีซาวประกอบด้วย นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะ ประเมินสถานการณ์ปลอดภัยแล้วครับขั้นตอนที่สองเชิญครับ ถ้ามารอสัญญาณพร้อมกันนะครับ วางมือให้เรียบร้อยครับ ขั้นตอนที่สองพร้อมกันหนึ่งสองสาม อ่าได้ยินแต่เสียงตบไม่ได้ยินเสียงเรียกเลยพร้อมกันขั้นตอนที่สองหนึ่งสองสาม อ่า ไม่หือไม่อือไม่ตอบสนองขั้นตอนที่สาม ยืดตัวขึ้นสูงๆพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสาม อ่าขอใหม่หนึ่งรอบดังๆดังๆช่วยๆกันนะครับดังๆตะโกนขอความช่วยเหลือพร้อมกันหนึ่งสองสาม อ่าเสียงเริ่มดังขึ้นนะครับ ตะโกนขอความช่วยเหลือเสร็จแล้วขั้นตอนที่สี่ครับท่ามาท่ามา ขั้นตอนที่สี่พร้อมกันหนึ่งสองสาม ตอบว่า ทำวางมือครับ พร้อมแล้วไปครับ อ่า สถานการณ์จริงเวลาน้องๆเกิดไปเจอภาวะแบบนี้น้องๆปั๊มอยู่นะครับอย่าก้มหน้าก้มตาปั๊มอย่างเดียวนะครับเงยหน้าขึ้นมาดูบ้างนะครับ เผื่อไปอยู่บนถนนแล้วรถมันจะวิ่งมาชนน้องๆนะครับดูด้วยอย่าก้มหน้าก้มตาปั๊มอย่างเดียว หลังจากนั้นให้ตะโกนด้วยครับว่ามีใครทำ CPR เป็นไหม อ่า ตะโกนขอความช่วยเหลือด้วยนะครับคนที่เขาทำ CPR เป็นเขาจะได้มาช่วยเราปั๊มนะครับ เพราะเราทำคนเดียวมันเหนื่อย นะครับกว่ารถพยาบาลจะมาถึงกว่าทีมกู้ชีพกู้ภัยจะมาถึงมันนานนะครับ เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้นอย่าก้มหน้าก้มตาปั๊มอย่างเดียวนะครับตะโกนด้วยครับมีใครทำ CPR เป็นไหม อ่าใครไม่ตะโกนเดี๋ยวให้ปั๊มยาวเลย ครับ เอ้า ครบสองนาทีนะครับขั้นตอนที่หกทำอะไร ขั้นตอนที่หกทำอะไร ประเมินการหายใจซ้ำนะครับ พร้อมแล้วนับ สัญญาณการมีชีวิต สี่อย่างหนึ่ง สอง สาม สี่ ปรบมือให้ทีมที่สองครับ อ่ะโอเคนั่ง